เว็บไซต์แนะนำตำแหน่งอาชีพโดยวิธี GRAPH-BASED Recommendation Algorithm หรือ JOB Recommendation System by GRAPH-BASED Recommendation Algorithm ความเป็นมา ในปัจจุบันมีคนที่จบการศึกษาระหว่างอุดมศึกษาจำนวนมาก ที่ไม่มั่นใจว่าทักษะ ความสามารถ และคุณสมบัติที่มีของตัวเองนั้น จะเหมาะสมกับการทำงานในตำแหน่งอะไร เงินเดือนที่ได้นั้นจะตรงกับความต้องการหรือไม่ สายอาชีพนั้นๆ จะมีความเหมาะสมกับตัวเองมากน้อยแค่ไหน จากปัญหาที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ทำให้การจะค้นหาอาชีพที่เหมาะสมกับทักษะและเงินเดือนตามที่ต้องการนั้น จะต้องใช้เวลาในการค้นหาบนเว็บไซต์รับสมัครงานต่างๆ เป็นเวลานาน เนื่องจากผู้ใช้งานจะทำการค้นหาด้วยตนเอง โดยการเปิดดูตามบริษัทที่ได้มีการประกาศรับสมัครอาชีพต่างๆ แล้วจึงนำความต้องการของอาชีพนั้นๆ ไปเทียบว่าความต้องการของงานนั้นตรงกับทักษะที่เรามีหรือไม่ และเงินเดือนที่ได้นั้นใกล้เคียงกับความต้องการผู้ใช้หรือไม่ คณะผู้จัดทำจึงมีความสนใจที่จะจัดทำเว็บไซต์ที่ใช้ในการค้นหาอาชีพที่เหมาะสมกับทักษะของผู้ใช้งานให้ได้มากที่สุด ซึ่งการจัดทำเว็บไซต์นี้จะช่วยลดเวลาในการค้นหาของผู้ใช้งานให้น้อยลง เมื่อเทียบกับวิธีการค้นหาแบบเก่า และไม่จำกัดอยู่เพียงแค่ตำแหน่งงานเดียว เพื่อให้มีความหลากหลายในสายงานตามทักษะและช่วงเงินเดือนตามที่ผู้ใช้งานได้กรอกเอาไว้ วัตถุประสงค์ เพื่อหาตำแหน่งงานอาชีพทางคอมพิวเตอร์ที่เหมาะกับผู้ใช้งาน ขอบเขต ตำแหน่งงานในสายอาชีพทางคอมพิวเตอร์ ทักษะงานในสายอาชีพทางคอมพิวเตอร์ ใช้ GRAPH-BASED Recommendation Algorithm ในการออกแบบระบบ
ในส่วนนี้จะเป็นการดึงข้อมูลจากเว็บไซต์ Job Thai ซึ่งข้อมูลที่ดึงมาเนี่ยนะครับจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วน 1 คือส่วนของ User และ 2 คือส่วนของ Job นะครับ ส่วนของ User นั้นจะต้องมีการล็อกอินเข้าสู่เว็บไซต์ เพื่อทำการดึงข้อมูลในส่วนของผู้สมัครออกมา ดังนั้นเราจะต้องมีการใช้ตัว Session ในการส่ง Payload Data ของการล็อกอินและเก็บคุกกี้ที่ล็อกอินเอาไว้เนี่ยนะครับ เก็บมาไว้เพื่อนำมาใช้ในการเข้าไปดึงข้อมูลในการ Request ครั้งต่อๆไป โดยข้อมูลของ User ที่ดึงมาเนี่ยจะเป็นข้อมูลตำแหน่งที่ต้องการสมัครนะครับ โดยในครั้งนี้จะเป็นการดึงข้อมูลตั้งแต่หน้าที่1ถึง50 และผลลัพธ์ที่ได้จะออกมาประมาณนี้นะครับผม ต่อมาจะเป็นการดึงข้อมูลในส่วนของ Job ซึ่งจะดึงมาเฉพาะชื่อของงานนั้นๆ และก็คุณสมบัติของผู้สมัครที่ทางบริษัทได้ลงไว้ในส่วนนี้นะครับ โดยจะทำการดึงข้อมูลตั้งแต่หน้าที่1ถึง70 หลังจากที่เราได้ข้อมูลของ User กับ Job มาแล้วเนี่ย ขั้นต่อมาก็จะเป็นการนำข้อมูลมาสร้างเป็น Data Frame หลังจากนั้นก็จะเป็นการ Save Data Frame ตัวนี้ให้ลงมาเป็นไฟล์ CSV นะครับ เพื่อที่จะนำมาใช้ในขั้นตอนต่อๆไปได้ครับ ต่อมาจะอยู่ในส่วนของการนำข้อมูลเข้ามาปรับปรุงและนำมาเปลี่ยนแปลงเป็นกราฟนะครับผม ในขั้นตอนแรกเนี่ยจะเป็นการดึงข้อมูล CSV ที่เราได้เก็บเอาไว้จากขั้นตอนที่แล้วนะครับ ให้มาอยู่ในรูปของตัวแปร user กับ job เพื่อจะได้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ ขั้นต่อมาจะเป็นการตัดข้อมูลของ detail ของ job ที่เป็นภาษาอังกฤษออก โดยการใช้ library dtext เพื่อตรวจดูว่า detail นั้นเนี่ยโดยรวมแล้วเป็นภาษาของประเทศไหนนะครับ โดยเนื่องจากว่า library แปลภาษาส่วนใหญ่ที่ใช้ได้นั้นเนี่ยค่อนข้างจะจำกัดจำนวนครั้งในการแปล ทางเราเลยทำการตัดข้อมูลที่แตกต่างออกไป เพื่อให้สามารถจัดการข้อมูล detail ในขั้นต่อๆไปได้สะดวกมากขึ้นนะครับ โดยเราจะเหลือเก็บไว้แค่ข้อมูลที่เป็นของภาษาไทยเท่านั้นครับ ต่อมาจะเป็นการสร้างกลุ่มคำในแต่ละ detail โดยจะมี stop word และ word tokenize จาก Thai NLP นะครับ เนื่องจากประโยคที่ใช้เนี่ยเป็นของภาษาไทยเกือบทั้งหมด เลยจะต้องมีการใช้ Thai NLP ในการแบ่งกลุ่มคำ หลังจากนั้นจะใช้วิธี TF-IDF ในการให้น้ำหนักคำของแต่ละกลุ่มคำที่เราได้แบ่งออกมานะครับ โดยนี่จะเป็นตัวอย่างกลุ่มคำที่แบ่งออกมาได้ครับ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการหาความใกล้เคียงระหว่าง job 1 กับอีก job 1 โดยวิธีที่เราจะใช้ในการคำนวณจะเป็นของ cosine similarity นะครับ โดยจะได้ผลลัพธ์ดังนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเป็นการเซตค่าความใกล้เคียงระหว่าง job 1 สู่ job ตัวเดิมนะครับ ให้เป็นลบ1 เพื่อที่จะได้เป็นการตัดความสัมพันธ์ระหว่างตัว node วนสู่ตัว node ทิ้งไปครับ ต่อมาจะเป็นการเปลี่ยน Data Frame เดิม ให้อยู่ในรูปแบบใหม่โดยมี header ที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้สามารถเปลี่ยนแปลงเป็นตัวกราฟได้ง่ายขึ้นครับผม โดยในที่นี้เนี่ยจะเป็นการแปลงข้อมูลจาก Data Frame ของ 10 ความสัมพันธ์แรกให้มาอยู่ในรูปแบบของกราฟ ซึ่งลักษณะกราฟที่ได้นะครับจะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ ในขั้นตอนต่อมาเราจะใช้การสร้างกราฟแบบใช้ข้อมูลทุกตัวที่เรามีนะครับ แล้วก็ให้จำลองว่าหากตัวผู้ใช้งานที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกับ job ลำดับที่0นั้นเนี่ย5อันดับแรกที่ระบบจะ recommend มาจะมีอะไรบ้าง โดยผลลัพธ์ที่ได้จะมีประมาณนี้ครับ
Artificial Intelligence หรือ AI ที่ทำให้คอมพิวเตอร์เข้าใจภาษามนุษย์เพื่อวัตถุประสงค์ด้านการสื่อสารและวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นภาษา เนื่องจากเดิมทีนั้นคอมพิวเตอร์ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับการเข้าใจข้อมูลตัวเลขหรือรหัสที่มีความหมายนัยหนึ่งชัดเจน ซึ่งไม่ตรงกับวิธีการสื่อสารของมนุษย์ ซึ่งอาศัยภาษาเป็นหลัก และภาษามีความซับซ้อนกว่ารหัสที่ใช้กับคอมพิวเตอร์อย่างมาก NLP จึงเกิดขึ้นเพื่อลดช่องว่างในการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับคอมพิวเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เป็นอีกหนึ่งกลไกสำคัญที่ช่วยให้ AI สามารถประมวลผลจากคำสั่งต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แม่นยำ รวมถึงแสดงผลการวิเคราะห์ต่างๆ ออกมาเป็นภาษามนุษย์ได้อย่างเป็นธรรมชาติ หลักการสำคัญที่นำมาใช้ในโครงงานนี้คือ การแบ่งข้อความ Tokenization ซึ่งจำเป็นในการดึงข้อมูลที่สามารถใช้ได้จากแหล่งข้อมูลทั้งหมดที่ดึงมา
ในส่วนของ GRAPH-BASED Recommend System นะครับ เป็นแนวทางการวิเคราะห์โดยใช้เทคนิคการทำข้อมูลให้เป็นโครงสร้างลักษณะกิ่งก้าน เพื่ออธิบายความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นระหว่างคน หรืออุปกรณ์ในเครือข่ายนะครับ GRAPH-BASED นั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาจากทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ที่ใช้ในการจำลองความสัมพันธ์ระหว่างคน วัตถุ หรือโหนดในเครือข่าย พร้อมทั้งกำหนดระดับของความสัมพันธ์ รวมทั้งทิศทางของความสัมพันธ์ เพื่อนำไปสู่การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกได้นะครับ ระดับของความสัมพันธ์เนี่ยก็คือความสัมพันธ์ที่ทำให้ทราบว่าโหนดนั้นมีจำนวนความสัมพันธ์มีมากเพียงใด รวมทั้งมีแนวโน้มของการติดต่อไปอีกโหนดอื่นๆ และจะทำให้ทราบถึงโหนดที่มีอิทธิพลในเครือข่ายมากเพียงใดนะครับ ทิศทางของความสัมพันธ์นั้นคือความสัมพันธ์ที่ทำให้ทราบว่าใครหรือโหนดใดคือจุดเริ่มต้นในเครือข่าย ในความสัมพันธ์นั้นเป็นลักษณะ two way หรือ one way ทำให้ทราบถึงทิศทางของความสัมพันธ์ในแต่ละโหนด นำทางไปสู่คำตอบที่ว่า หากต้องการทราบความสัมพันธ์ระหว่างสองสิ่งนั้น จะต้องเริ่มจากสิ่งใดเพื่อไปสู่เป้าหมายใดเพื่อให้ได้คำตอบนะครับ โดยหลักการสำคัญที่นำมาใช้ในโครงงานนี้ก็คือฟังก์ชันหลักในการหาผลลัพธ์โดยการสร้างกราฟข่ายงานโดยให้โหนดเป็นอาชีพนะครับ และมี edge ระหว่างโหนดเป็นความใกล้เคียงของคุณสมบัติในอาชีพนั้นๆ โดยหลักการที่เรานำมาใช้จะเป็นการเลือกหาโหนดที่ใกล้เคียงกับโหนดนั้นมากที่สุด n อันดับขึ้นมา เพื่อใช้ในการแนะนำให้แก่ผู้ใช้งานนะครับ
แผนที่จะทำต่อ แบ่งออกเป็นสองส่วน ส่วนของข้อมูลและส่วนของเว็บ
ส่วนของข้อมูลนั้น จะทำการเพิ่มความสำคัญให้กับความสนใจของผู้สมัครตามเรซูเม่กับหน่วยของอาชีพ โดยการนำความสนใจของผู้สมัครนั้นมาคิดเป็นตัวแปรหนึ่งในเอจของอาชีพสู่อาชีพนะครับ เพื่อเพิ่มความหลากหลายในการแนะนำให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีการปรับปรุงการตัดคำและจัดแบ่งกลุ่มประเภทให้แต่ละอาชีพ ให้สามารถอยู่ในรูปแบบเดียวกันได้นะครับผม
ส่วนของเว็บไซต์ สร้างเว็บไซต์ในรูปแบบตอบคำถาม โดยมีหน้าโฮมที่เป็นหน้าหลักในการอธิบายตัวเว็บไซต์ใช้ทำอะไร หน้า Skill ไป Job เป็นหน้าแบบสอบถามและตอบคำถาม ที่เน้นไปส่วนเลือกคำตอบ เช่น ทักษะที่คุณมีมีอะไรบ้าง Python Java อะไรอย่างนี้ หน้า Result เป็นหน้าผลลัพธ์ที่ผ่านระบบ GRAPH-BASED Recommendation Algorithm จะปรากฏก็ต่อเมื่อตอบคำถามเสร็จแล้ว หน้า IT Job ใช้แนะนำสายอาชีพต่างๆ